สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสำหรับการสาธิตบอร์ดเกม Himavanta โดยผมกิติภูมิยุรศรีครับ ซึ่งวิธีการเล่นและวิธีการจัดตั้งอุปกรณ์ในการเล่นนะครับ ก็จะมีมาให้ในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากผู้เล่นคนไหนหรือว่าใครก็ตามอ่านคู่มือแล้วรู้สึกว่านึกภาพไม่ออกหรือมองภาพไม่ชัดเจนนะครับ ผมก็หวังอย่างยิ่งให้วิดีโอนี้จะสามารถทำให้ผู้เล่นหรือคนที่มาดูสามารถเห็นภาพตามได้และเข้าใจครับ ก่อนที่ผู้เล่นจะเล่นบอร์ดเกมได้ก็ต้องเตรียมกระดานก่อนนะครับ โดยผู้เล่นที่ได้ตัวเกมไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่ากระดานถูกแบ่งออกไว้เป็น 4 ส่วนครับ ซึ่งเราจะต้องเอา 4 ส่วนนั้นเนี่ยมาเรียงตามแบบที่ผมได้วาดเอาไว้เป๊ะๆเลย ถ้าวางเรียงนอกจากนี้นี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะเล่นไม่ได้ นอกจากกระดานแล้วเนี่ยในตัวเกมก็ยังได้ให้การ์ดมาอีก 9 ใบด้วยนะครับ โดยจะเป็นการ์ดเทวดาจำนวน 3 ใบ และการ์ดไอเทมอีก 6 ใบครับ ตัวเดินตามจำนวนผู้เล่นและลูกเต๋า 1 ลูกครับ และมีคู่มือพิเศษสำหรับผู้เล่นที่ได้เล่นเป็นตำแหน่ง Game Master หรือว่าผู้เดินเกมนะครับ เมื่อดูอุปกรณ์ไปคร่าวๆเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการเตรียมตัวก่อนที่จะเริ่มเล่นบอร์ดเกมนะครับ โดยที่ให้ผู้เล่นที่จะเล่นทุกคนเนี่ยร่วมกันเลือก1คนที่จะได้รับตำแหน่งเป็นผู้ดำเนินเกมหรือ Game Master ครับ ซึ่ง Game Master เนี่ยจะได้รับคู่มือสำหรับเดินเกมครับ เป็นคู่มือที่มีขอบสีเหลืองแบบนี้นะ มีอยู่2แผ่นด้วยกัน ซึ่งคู่มือสำหรับเดินเกมนี้จะเป็นคู่มือที่บ่งบอกหน้าที่ของ Game Master ว่าจะต้องทำยังไงในเกมนี้บ้าง แล้วก็ยังเป็นใบที่รวบรวมรายละเอียดของแต่ละด่านสิ่งกีดขวางที่ผู้เล่นคนอื่นจะต้องเผชิญด้วยครับ ผู้เล่นคนอื่นนอกจาก Game Master ก็จะต้องเลือกตัวเดินของตัวเองขึ้นมา1ตัว แล้วก็เอาไปวางไว้ที่จุดเริ่มต้นครับ หลังจากนี้ก็เช่นเดียวกับเกมประเภททอยเต๋าเดินทั่วไปครับ คือต้องมีลูกเต๋าเนาะ แล้วก็พอทอยลูกเต๋าปุ๊บ ทอยลูกเต๋าได้เลขอะไรก็เดินช่องไปตามนั้นได้เลยครับ เดินธรรมดาอย่างเกมทั่วไปเลย อย่างสมมติผมให้ตัวเดินสีแดงเป็นคนที่ได้เล่นคนแรกนะครับ ทอยได้2ก็จะเดินตามจำนวนที่ทอยได้ครับ 1 ช่อง 2 ช่อง ก็แบบผู้เล่นเดินไปถึงช่องที่เป็นดอกไม้สีชมพูแบบนี้นะครับ ช่องแบบนี้คือด่านสิ่งกีดขวาง ซึ่งจะมีเงื่อนไขในการผ่านด่านอยู่ โดยเมื่อผู้เล่นเดินไปถึงช่องนี้แล้ว คนที่ทำหน้าที่เป็น Game Master จะต้องบอกรายละเอียดในด่านนั้นๆให้กับผู้เล่นที่มาตกถึงช่องครับ โดยก็จะบอกเงื่อนไขของการผ่านด่านต่อไปนะครับ ถ้าทำตามเงื่อนไขได้ ก็จะได้เดินต่อไปครับ แต่ถ้าเดินทำตามเงื่อนไขไม่ได้นี่ก็ต้องหยุดไปก่อน1ตานะ ซึ่งในบอร์ดเกม Himavanta เนี่ยจะมี ด่านสิ่งกีดขวางอยู่ทั้งหมด 11 ด่านครับ ทั่วแผนที่เลย แล้วก็จะมีช่องเดินปกติถึง 48 ช่องเดินด้วยกันครับ แล้วก็ยังมีช่องเดินพิเศษที่อยู่ตรงกลางสระอโนดาตคือตรงนี้ อีก 7 ช่องด้วยกัน ซึ่งช่องทางเดินพิเศษนี้จะอธิบายในภายหลังนะ ถึงช่องกระดานในบอร์ดเกมตัวนี้จะมีแค่ 48 ช่องนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่าเกมจะจบไวมากเลย เพราะว่าในแต่ละด่านสิ่งกีดขวางเนี่ยได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นได้รับความสนุกระหว่างการเล่นอย่างเต็มที่ครับ ไม่เร็วไปไม่ช้าไป และก็ยังมีการ์ดที่จะเป็นตัวช่วยให้ผู้เล่นใช้ขัดขวางหรือว่าผ่านสิ่งกีดขวางไปได้ครับ ซึ่งการ์ดไอเทมหรือการ์ดที่จะเป็นตัวช่วยให้กับผู้เล่นนะครับ มีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 4 แบบนะ ก็จะมีใบแรกคือขนนกพญาครุฑ ขนนกพญาครุฑเนี่ย เป็นการ์ดช่วยเหลือครับ เป็นการ์ดไอเทมที่จะช่วยเหลือผู้เล่น มีการสั่งใช้งานก็คือเมื่อสั่งใช้งานผู้เล่นจะสามารถเลือกผ่านด่านสิ่งกีดขวางได้1ด่านครับ โดยไม่ต้องทำตามเงื่อนไขของด่านนั้นๆเลย ซึ่งก็จะมีประโยชน์มากครับ ในกรณีที่ไปตกในด่านไหนที่รู้สึกว่า เอ้ย ผ่านด้วยวิธีธรรมดาไม่ได้ หรือว่าจังหวะที่เรารีบเร่งอะไรประมาณนี้ครับ เช่นผู้เล่นสีเหลืองได้เดินมายังช่อง ด่านสิ่งกีดขวางด่านนี้ครับ เขาก็จะใช้การ์ดใบนี้ ในการทำให้เขาผ่านด่านตรงนี้ไปได้โดยไม่ต้องทำตามเงื่อนไขของด่านนั้นๆครับ ต่อไปเป็นการ์ดลูกแก้วพญานาค ลูกแก้วพญานาคเนี่ยเมื่อสั่งใช้งานลูกแก้วจะพาผู้เล่นไปยังเส้นทางบาดาลสู่สระอโนดาตครับ ซึ่งเส้นทางบาดาลเนี่ยก็คือเส้นทางรอบสระที่เป็นดอกบัวสีเขียวกับสีชมพูตรงนี้เลยครับ ผู้เล่นที่ใช้การ์ดลูกแก้วพญานาคได้แล้วเนี่ย จากช่องเดินปกตินะครับ จะย้ายตัวเองไปช่องทางพิเศษตรงนี้ครับ จะเริ่มสตาร์ทที่1นะครับ ในดอกบัวตรงกลางสระนี้จะมีเลขบอกอยู่ว่าช่องไหนเป็นเลขที่เท่าไหร่ ก็วางไว้ตรงช่องที่เป็นเลข1เลยครับ แล้วถ้าอยู่บนช่องนี้จะทำอะไรได้ ช่องนี้นะครับ คนที่จะมาอยู่ช่องนี้จะได้ความสามารถในการเดิน ไปตรงไหนของแผนที่ก็ได้ครับ ที่มีน้ำผ่านนะ เช่น แต่ว่าจะต้องไปตรงกลางดอกบัวสีขาวก่อน เช่นสมมุติผมเดินมาถึงตรงกลางสีขาวตรงนี้ปุ๊บ ผมก็จะสามารถเลือกไปช่องไหนในแผนที่ก็ได้ที่มีน้ำผ่านครับ อย่างเช่น ช่องนี้เป็นต้น หรือช่องนี้ ช่องนี้ ช่องไหนก็ได้เลยครับที่มีน้ำผ่าน แต่ว่าการจะทอยถึงดอกบัวสีขาวได้เนี่ย คนที่อยู่บนเส้นทาง สู่บาดาลนะครับ จะทอยได้แค่ตาละครั้ง ทอยตาหนึ่งเว้นตาหนึ่งครับ ขอโทษด้วยนะ <laughs> อย่างเช่นตานี้ผมทอยลูกเต๋า ได้6ก็จะ แต่ถ้าทอยได้6เนี่ยก็จะเข้าสู่ดอกบัวสีขาวได้เลย เว้นแต่ผมทอยได้สมมุตินะ ถ้าผมทอยได้2จากช่อง1อย่างเงี้ย 1 2 รอบต่อไปของการเดินผมก็จะไม่ได้ทอยเหมือนคนอื่นเขา เพราะว่ามันเป็นช่องทางพิเศษที่ไปได้หลายที่มาก เราจะต้องเว้นระยะให้ไม่รู้สึกว่าเก่งกว่าผู้เล่นคนอื่นนะครับ แต่ว่าการ์ดทั้งขนนกพญานาคและลูกแก้วพญานาคแล้วก็ขนพญาครุฑนะครับ ไม่ได้ให้ผู้เล่นมาตั้งแต่ต้นเกมนะ พวกการ์ดพวกนี้จะต้องได้รับในด่านพิเศษครับ ซึ่ง2ใบนี้จะได้รับในด่านของพญาครุฑและพญานาคนะครับ ที่แดนม้า ตรงนี้เลย ต่อไปเป็น การ์ดนารีผลที่สุกเต็มที่นะครับ การ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดไอเทมที่ช่วยเหลือหรือว่ากีดกันผู้เล่นได้เหมือนกัน ความสามารถเมื่อสั่งใช้งานของการ์ดใบนี้ก็คือเลือกผู้เล่น1คนนะครับ จะทำให้ผู้เล่นที่เราเลือกคนนั้นหยุดเดิน1ตา หรือว่าในตาถัดไปเขาจะต้องเดินไปข้างหลังได้ครับ เช่นถ้าสมมติว่าทอยได้3 ปกติเราจะเดินหน้า3ช่อง แต่ว่า ผู้เล่นที่เราเลือกก็จะกลายเป็นเดินถอยหลัง3ช่องแทนครับ ใบต่อมาก็เป็นนารีผลเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นผลที่ยังไม่สุกเต็มที่ ซึ่งนารีผลที่ยังไม่สุกเต็มที่เนี่ย มีความสามารถแบบเดียวกับนารีผลใบนี้เลย เพียงแต่ว่าเพราะมันยังไม่สุกเราก็ต้องรอให้มันสุกก่อนครับ โดยการที่จะทำให้การ์ดใบนี้สุกได้ จะนับจากการที่ผู้เล่นในสนามทอยเต๋าไปเรื่อยๆครับ ทอยไปเรื่อยๆจนกว่าผลรวมเลขที่ทอยได้จะเท่ากับ7หรือมากกว่าครับ เช่นสมมุตินะ ผมได้ใบนี้มาปุ๊บ มีผู้เล่นทอย ได้3 ก็ยังไม่สุกครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึง7เนาะ แล้วก็ผู้เล่นอีกคนนึงก็ทอยเต๋าเดินเหมือนกันปึ๊บ ได้2 3กับ2รวมกันเป็น5นารีผลก็จะยังไม่สุกครับ ทีนี้ทอยรอบ3แล้วนะ ได้6ก็จะเป็น3บวก2บวก6ก็เป็น11ทีนี้แหละครับมันเกิน7แล้ว จาก การ์ดใบนี้ก็จะใช้ได้แล้วครับ ซึ่งจะเป็นเอฟเฟกต์เดียวกับนารีผลตรงนี้เลยนะ เอฟเฟกต์เดียวกันแต่แค่ว่าตัวนี้ต้องรอเวลาใช้ โดยที่การ์ดนารีผลทั้ง2ใบนะครับ จะได้ในด่านสิ่งกีดขวางคือต้นมะการีผลนะ อยู่ตรงนี้ และ ก็จะมีการ์ดอีก3ใบครับที่อยู่ในเกมนี้เขาเรียกว่าการ์ดเทวดา ซึ่งการ์ดเทวดาเนี่ยจะมีผลเมื่อมีผู้เล่นตกมาที่ช่อง สิ่งกีดขวางตรงนี้ครับช่องนี้ และเมื่อมีผู้เล่นตกที่ช่องนี้ Game Master จะเป็นคนสับการ์ดเทวดาทั้ง3ใบนี้เอาไว้ครับ สับให้อยู่ในลักษณะแบบสุ่มและให้ผู้เล่นที่ตกช่องนี้เป็นคนเลือกครับ ว่า ใน3ใบนี้ เขาจะเลือกใบไหน ถ้า1ใบที่เขาเลือกเป็นหัวหน้าเทวดานะครับเขาจะสามารถผ่านด่านไปได้แต่ถ้าสมมติว่าเขาเลือกไม่เจอหัวหน้าเทวดาเขาก็จะติดอยู่ตรงนี้1ตาครับแล้วตาต่อไปเขาก็ต้องมาสุ่มใหม่นะ อย่างสมมุติมี3ใบอยู่ตรงนี้ ผมสุ่มใบขวาแล้วกัน ได้เป็นเทวดาฝั่งขวาผมก็จะผ่านด่านนี้ไปไม่ได้เนาะ แต่ถ้า เปิดเจอกับใบที่เป็นหัวหน้าเทวดาแบบนี้ ผมก็จะสามารถผ่านด่านและใกล้ถึงเส้นชัยได้ไวกว่าคนอื่นเขาครับ กฎและรายละเอียดต่างๆที่ผมคิดว่าผู้เล่นจำเป็นต้องรู้แล้วก็เห็นภาพให้ชัดเจนผมก็อธิบายและทำให้เห็นภาพไว้แล้วนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดมีรายละเอียดตรงไหนที่ไม่สามารถเข้าใจได้เนี่ยทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เหมือนบอร์ดเกมทั่วไปเลยครับหลังจากเล่นจากกฎที่ผมได้ตั้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าผู้เล่นรู้สึกอยากเพิ่มความท้าทายให้ตัวเองหรือว่าอยากจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีเงื่อนไขบางอย่างที่รู้สึกว่ามันยังไม่สนุกเท่าไหร่ผู้เล่นสามารถไปปรับเปลี่ยนตามที่ตัวเองต้องการเป็นรูปแบบของตัวเองได้เลยครับเพราะนั่นแหละคือเสน่ห์ของบอร์ดเกมครับ ทั้งนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มารับชมวิดีโอสำหรับสาธิตวิธีการเล่นบอร์ดเกม Himavanta โดยคร่าวๆนะครับ ก็ขอให้ผู้เล่นทุกคนที่เล่นเกมนี้นะครับ ได้รับความสนุกแล้วก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่สอดแทรกเข้าไปในตัวบอร์ดเกมนะครับ ได้ไม่มากก็น้อยเนาะ <laughs> ขอบ